วันนี้ 24 พฤษภา 2567 เป็นวันที่ 112 วันของการชุมนุม ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ วันนี้ นายกเศรษฐาเดินทางกลับมาที่ กรุงเทพ ภายใต้สีหน้าที่ค่อนข้างที่จะเป็นกังวล นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ตรงๆอ่ะ นักข่าวเขาไปถามว่าท่านนายก รู้สึกเป็นยังไงบ้างการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับวินิจฉัย ว่านายกรัฐมนตรีอาจจะเข้าข่ายผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นายกรัฐมนตรีก็พูดแบบตรงๆเพราะว่าแกก็ไม่รู้เหมือนกัน แกก็บอกว่าแกก็ต้องกังวลใจ กังวลใจแน่เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญรับไว้ด้วยมติ6-3แล้วที่สำคัญพี่น้องครับ สำคัญตรงที่มติคนที่รับส่วนใหญ่ คนที่รับไว้พิจารณาส่วนใหญ่รวมทั้งมติ4ท่านที่บอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เสียงส่วนใหญ่เป็นเสียงของตุลาการจากศาล ต่างๆทั้งนั้นเช่นประธานศาล อาญาประธานศาลฎีกา หรือประธานศาลต่างๆนั่นแสดงว่าถ้าพิจารณาตามกฎหมาย เศรษฐาทวีสินไม่มีทางรอด นี่ถ้าเอากฎหมายเป็นหลักนะ เศรษฐาเลยบอกว่ารู้สึกเป็นกังวลเป็นอย่างมาก รู้สึกเป็นกังวลว่าไม่รู้จะแก้ตัวยังไงวันอาทิตย์นี้ จะประชุมร่วมกับคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย ซึ่งแน่นอนว่าคณะทำงานฝ่ายกฎหมายก็อาจจะรวมถึงพิชิตชื่นบานด้วย คือคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย เป็นที่ปรึกษากฎหมายอย่างที่เขาคุยมาตลอดว่าเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับหลายรัฐบาลเป็นคนทำงานอยู่เบื้องหลังหลายรัฐบาล แต่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดอ่ะ เป็นที่ปรึกษากฎหมายทำงานอยู่เบื้องหลังให้กับรัฐบาลหลายนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่เซฟนายกรัฐมนตรีเป็นองครักษ์นายกรัฐมนตรีมาหลายคน แต่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดอ่ะ วันนี้มีสายสืบรายงานมาสองสาย สายแรกสายหนึ่งบอกว่านี่สายจากทำเนียบตอนเช้านี่ พิชิตชื่นบานที่ประกาศสู้เต็มที่ สู้ไม่ถอยแล้วบอกว่าถ้ามีหลักฐานเอามายื่นให้ผมแล้วผมจะลาออกเลย กลายเป็นว่าหลักฐานที่เอามาให้น่ะมันเป็นคำร้องของสว ซึ่งบรรยายฟ้อง90กว่าหน้า ในการบรรยายฟ้อง90กว่าหน้ามันมีหลักฐานครบหมดเลยทั้งคำสั่งศาลฎีกาศาลปกครองรวมทั้งคำสั่งของสภาทนายความด้วย พิชิตชื่นบานเขาก็ตกใจดังนั้นจึงขออนุญาตลาออกก่อนในตอนบ่าย แต่มันสายไปแล้ว เพราะคำร้องของสวที่ยื่นไป90กว่าหน้าบรรยายข้อเท็จจริงการที่คุณพิชิตชื่นบานลาออกจากตำแหน่งก็เท่ากับยืนยันข้อเท็จจริงที่ยื่นร้องไปในวันนั้น ดังนั้นข้อเท็จจริงมันยุติในส่วนกรณีของคุณพิชิตชื่นบาน ส่วนนายก นี่ ก็สงสารแกนะพูดตรงๆนะ เพราะแกก็ไม่รู้ว่าตั้งพิชิตเนี่ยแกก็ไม่ได้ตั้ง นายกรัฐมนตรีวันนี้ฝ่ายกฎหมายหลายคน นักวิเคราะห์การเมืองก็บอกว่าถึงเวลานายกจะใช้นิสัยคล้ายๆทักษิณคือถีบหัวเอาตัวรอด พยายามเอาตัวรอดเพราะอะไร วันนี้ แนวโน้มที่คุณเศรษฐาทวีสิน จะรอดได้มีกรณีเดียว มีกรณีเดียวที่สามารถเอาตัวรอดได้แต่ไม่ได้บอกว่าจะรอดนะ มีช่องเดียวที่จะออกได้แต่ใช่ว่าจะรอด มีประตูเดียวคือ การที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำหนังสือไปถาม ที่กฤษฎีกานั้น เศรษฐาทวีสินไม่รู้เรื่อง เขาก็จะบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง เป็นคำถามที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรียื่นไปเอง ความหมายก็คือว่าเขาก็โยนบาปให้ สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุณณัชจรีอนันตศิลป์ซึ่งเป็นเลขาธิการ สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยทำหนังสือไปเศรษฐาก็จะบอกว่าที่ทำไปน่ะนายกไม่รู้เรื่อง ถ้าจะผิดก็จะผิดแค่นิดเดียวคือไม่ได้ตรวจทานเอกสารไม่ได้กำกับดูแล แต่พี่น้องครับ คำถามที่สำนักงานเลขาธิการถามไปเนี่ย มันเป็นคำถามเฉพาะ มันเป็นคำถามเฉพาะสำนักงานเลขาธิการจะรู้ได้ไงว่าพิชิตชื่นบานจะมาเป็นรัฐมนตรีใช่ไหม คำถามเนี่ยมันเจาะจงถามเฉพาะคุณสมบัติของพิชิตชื่นบาน ยิ่งเศรษฐาทวีสิน ไปบอกว่าไม่รู้เรื่อง เป็นคนที่ ไม่ได้ดูรายละเอียด สำนักเลขาเขาถามไปเฉยๆ ก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานเลขาที่ต้องถามไปยิ่งไปอธิบายแบบนี้ก็เท่ากับ เศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่หย่อนยานไม่เต็มความสามารถปล่อยให้เกิดความเสียหายต่อประเทศยิ่งหลุดเข้าไปใหญ่ ก็ผมบอกว่ามันมีช่องทางเดียว นี่หลายสำนักกฎหมายหลายสำนักเขาก็ฟันธงร่วมกันว่ามีช่องทางเดียวที่เศรษฐาทวีสินจะอธิบายได้ก็คือไม่ได้ตรวจทานเอกสารแต่ไปพูดแบบนี้ก็ยิ่งเข้าว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่หย่อนยาน ไม่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถปฏิบัติหน้าที่แบบหย่อนยานก็ยิ่งจะหลุดเข้าไปใหญ่ ดังนั้น วินาทีนี้จนถึงอีกประมาณไม่เกิน90วันเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะ มันกลายเป็นว่า บริหารประเทศมาตอนนี้9เดือน ตั้งครม.ใหม่มา 3-4 อาทิตย์ รัฐมนตรีลาออกไป3คน บริหาร9เดือนเป็นนายกที่บริหาร9เดือนแล้วตัวเองถูกศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยการเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีก เพราะอะไร ผมสงสารที่บอกว่าสงสารเศรษฐาทวีสินเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคนที่บังคับให้ตั้งพิชิตชื่นบาน ตั้งคนโน้นคนนี้มาเนี่ย ไม่ใช่เศรษฐาเป็นคนตั้ง คนที่อยู่นอกรัฐบาลเป็นคนตั้งเศรษฐารวมทั้งตั้งพิชิตชื่นบานมาเป็นนายกรัฐมนตรี ในคำร้อง ที่สวยื่นไปมันก็ชัดอธิบายคำร้องบอกว่า เศรษฐาก่อนที่จะตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ได้เดินทางไปพบทักษิณชินวัตร3 ครั้งก่อนที่จะมีการตั้งพิชิตชื่นบาน ดังนั้นเนี่ยถ้าอธิบายความตามนี้เชื่อมโยงตามนี้แสดงว่ารัฐบาลนี้มีคนสั่งการที่เหนือกว่าเศรษฐาทวีสิน เมื่อวันสองวัน มีทนายโมดไปยื่น ที่ สำนักงานปปป.อะไรสักอย่างเนี่ยสวดิเรกฤทธิ์ออกมาพูดวันนี้ว่าเตรียมฟ้องกับทนายคนนี้เพราะว่ากำลังจะไปปั่นให้เกิดความ เห็นที่แตกต่างดูหมิ่น40 สวอ้างว่ามีการ ปลอมลายเซ็น ซึ่งสำนักงาน วุฒิสภาเนี่ยลายเซ็นเนี่ยเขามีการตรวจทานก่อนที่จะเสนอให้ประธานวุฒิ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปปลอมได้ไม่ใช่สำนักงานคณะรัฐมนตรีอยู่ดีๆจะตั้งพิชิตชื่นบานได้ ไอ้นั่นเขามีการตรวจทานมีสำนักงานเลขาก็ตรวจทานรายชื่อตรวจทานลายเซ็น ถ้ามีการปลอมลายเซ็นก็เป็นคดีอาญาที่ผู้เสียหายต้องมาแจ้งความคนที่ปลอมลายเซ็นใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้ยังไม่มีรวมทั้งมาบอกว่าทำไมสวต้องทำหน้าที่เกินบทบาทในขณะที่รักษาการ พี่น้องครับสวตอนนี้ไม่ใช่รักษาการนะ ไปจำผิดกับรัฐบาลรักษาการ รัฐบาลหมดอายุเขาเรียกรักษาการโยกย้ายข้าราชการไม่ได้ อนุมัติงบประมาณจำนวนมากไม่ได้มันมีกรอบลิมิตแต่สว ชุดนี้เขาไม่ได้เรียกรักษาการเขาให้บอกว่าปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีวุฒิสภาชุดใหม่เข้ามา คำว่าปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมี สมาชิกวุฒิสภาใหม่เข้ามาคือมีอำนาจเต็ม 100% มันคนละความหมายกับการรักษาการนะ ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมี สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่เข้ามาซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนอาจจะปีหน้าก็ได้ใช่ไหมพี่น้องครับ